เฮียแรงมาก เรียกลุง
เนี่ยมันชอบปั่นอย่างนี้ไงมันถึงโดนด่าไงมันถึงโดนอีดำดงด่าไง
<laughs> ทำไมอ่ะ
พอเขาด่าให้ก็ไปด่ามากว่าไม่น่ารักกับ FC
เออ
มึงช่วยน่ารักกับกูก่อนอีดอกทอง
เจวีอะไรเนี่ย
ด่ามันสิ แหมพอเดี๋ยวพอเราด่ามันนะมันแคปพอมันแคปแล้วเดี๋ยวบอทัวร์ลงทำไมตอบเขาไม่ดีๆน่ารักมึงช่วยมีมารยาทกับกูก่อน
เออ
คนเหมือนกันค่ะช่วยมีมารยาทกับกูก่อน
หลานม่า
อีดอก
<laughs>
ดำดงหรือจะสู้ดำดิน
เป็นลูกป้าข้างบ้านคำถามแต่ละคำถามมารยาทไม่มีแล้วมึงจะเอาอะไรก็มึงไม่มีมารยาทกับคนอื่น
เอ้ย
มึงมีมารยาทกับคนอื่นสิใครเขาจะไม่ดีกับมึงล่ะ
ของขึ้นเลย
มึงไม่มีมารยาทแล้วมึงจะให้คนอื่นมีมารยาทกับมึงได้ยังไงอ่ะ
เออ
มีมารยาทเซ่หนังสืออ่ะเคยเคย เรียนไหมหนังสือมารยาทไทยอ่ะ
เอ้ย เจ๊ใจร่มๆหายใจ
อืมไม่ล่มใส่มันหรอก
หายใจเข้าพุท
แล้วเดี๋ยวพอพวกแบบศิลปินในไอ้พวกเซเลบเวลาเขาด่านะโอ้แคปไปว่าเขาไม่ดีเลยดังแล้วยิงดังมึงมีมารยาทกับเขาก่อนเขาก็ดีกับมึง
<laughs> ดอกเต็มเลยค่ะ ดอกเต็มหน้าเลยค่ะ
อืม
เออ นะฮะ